สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นายจาริน อัฏฐโยธิน อดีตรองอธิบดีกรมชลประทาน วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานเพลิงศพนายจาริน อัฏฐโยธิน ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยอาการติดเชื้อในปอดและไตวาย จากมะเร็งต่อมลูกหมาก เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 สิริอายุ 90 ปี นายจาริน อัฏฐโยธินเกิดเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2464 เป็นบุตรของหลวงอัฏฐโยธินปรีชา และนางทองพูนอัฏฐโยธิน สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการชลประทาน จากโรงเรียนการชลประทานช่างตรี ปี 2484 และได้รับทุนจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ไปศึกษาเพาะต่อเพิ่มเติม เรื่องการเกษตรชลประทานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งยังได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาระดับประกาศนียบัตร นักบริหารรุ่นที่ 15 จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เริ่มรับราชการในตำแหน่งช่างก่อสร้างโครงการนครนายก มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามลำดับอาทิ หัวหน้าโครงการชลประทานโพพระยาจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้ากองชลประทานหลวง ช่างพิเศษฝ่ายส่งน้ำและระบายน้ำ รองอธิบดีกรมชลประทานฝ่ายบำรุงรักษา และยังเป็นผู้มีผลงานสำคัญในการรับผิดชอบพื้นที่ชลประทาน 20 ล้านไร่ทั่วประเทศ ในเรื่องการจัดการใช้น้ำของชลประทาน และการใช้น้ำของเกษตรกร ตลอดจนเป็นผู้เริ่มจัดตั้งสมาคมผู้ใช้น้ำทั่วประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังได้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ เช่น เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ที่ปรึกษากรมส่งเสริมการเกษตร ที่ปรึกษากรมชลประทานบริหารจัดการน้ำในเขตโครงการชลประทานน้ำอูนจังหวัดสกลนคร ประธานและรองประธานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ สาขาเกษตรศาสตร์และชีววิทยา ของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ เป็นนักวิจัยในเรื่องข้าวและเรื่องความต้องการทางเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาการเกษตรแห่งชาติในทศวรรษหน้าเป็นต้น นายจาริน อัตถโยธินปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะและซื่อสัตย์สุจริต จนได้รับการยกย่องจากสภาวิจัยแห่งชาติ และสมาคมวิทยาศาสตร์การเกษตรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ว่าเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ในวงการเกษตรให้กับประเทศไทย